krumam studio พืชสมุนไพร สุขภาพและความงาม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาย้อมผมกันอีกแล้ว วันนี้แหม่มใช้ฝางเสนนะคะ หรือฝางแดงที่เขาเอาไปทำอุทัยทิพย์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็บำรุงเลือดด้วยเนาะ เราจะต้มจนเดือดนะคะ เดือดสักสิบนาที เพราะว่าเราจะใช้น้ำของเขานะคะ วันนี้แหม่มใช้เฮนน่าด้วย แล้วก็ครามด้วยนะคะ มาดูวิธีกัน เฮนน่าแหม่มจะเทมาทั้งขวดเลย เพราะว่าถ้าเหลือแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ ฝางเสนแบบผงแหม่มเติมเข้าไปอีกนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ใช้แค่แก่นฝางต้มนี่ก็ได้แล้วค่ะ แก่นฝางประมาณ ห้าหก อันนะคะ เทลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ เนี่ยค่ะ แก่นฝางนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ บำรุงเลือด แก่นฝางทั้งบำรุงเลือดแล้วก็ให้สีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติที่ได้ก็คือสีแดงสดเหมือนสีอุทัยทิพย์นะคะ สีแดงสวยมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างติดดี เราก็ค่อยๆคนไปเติมไปแบบนี้นะคะ เราจะได้เนื้อครีมที่ละเอียดแล้วก็พอดีนะคะ ถ้าเราเติมเยอะๆทีเดียวเลย เอ่อ เนื้อครีมอาจจะเหลวจนเกินไป อันนี้เนื้อครีมข้นๆนะคะ เราก็ค่อยๆคน ค่อยๆเติมไปนะคะ ก็ปิดฝาพักไว้สักครู่นะคะ ให้เขาเย็นนะคะ หรือว่าใครจะพักไว้ สามสิบ นาที หรือใคร เอ่อ บางท่านก็จะพักไว้ข้ามคืนไปเลยก็มีนะคะ แต่แหม่มพักไว้แค่ให้เขาเย็นก็พอนะคะ แล้วในส่วนของครามเพื่อเอามาปิดตรง เอ่อ ผมอ่อนนะคะ หรือตรงไหนที่แบบว่าปิดผมขาวไม่ค่อยสนิทนะคะ แหม่มจะใช้ผงครามมาทับนะคะ เรามาดูน้ำฝางที่แหม่มต้มเพิ่มนะคะ ก็ใช้ฝางตัวเดิมนะคะ เพียงแค่แหม่มเติมน้ำแล้วก็ต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้แหม่มจะเอาไปใส่ผมก่อนนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าผมตัวเองมันเหลือเกินนะคะ ยังไม่ได้สระนะคะ แล้วก็จะล้างผมด้วยน้ำฝางนะคะ จริงๆน้ำฝางเห็นในกระบอกเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ น้ำฝางอันนั้นแบบ ทานเมื่อวานนะคะ ดื่มเมื่อวาน แล้วสีเขายังติดอยู่ที่กระป๋องอยู่เลยนะคะ ถ้าบ้านไหนอยากลองใช้น้ำฝางนะคะ มาเอ่อหมักผมไว้เรื่อยๆก็ได้นะคะ ลองดูเนื้อครีมที่เปิดฝาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้เนื้อครีมที่ละเอียดนะคะ ติดผมดีขึ้นนะคะ แหม่มจะรวบผมแล้วก็ค่อยๆป้ายไปนะคะ แล้วก็เอ่อเปิดช่อขยี้ผมเข้าไปด้านในแบบนี้ ในส่วนที่สำคัญก็คือขมับนะคะ ผมอ่อนต่างๆ ตรงนี้แหละ เราจะต้องแปะนะคะ แปะให้ทับเขาให้สนิทเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะกระเด้งออกมา ถ้าเขากระเด้งออกมาแล้วมันจะย้อมไม่ติด ในช่อต่างๆก็ขยี้ขยี้ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีย้อมส่วนตัวนะคะ ทุกคน มันจะไม่ค่อยละเอียดนัก แต่ว่า มันก็สวยดี ตรงส่วนที่เหลือก็หมุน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 นะคะ เพื่อให้เนื้อครีมเขา ซึมเข้าไปได้ดีขึ้น ถ้าร้านเขาจะแบ่งผมให้เราให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ส่วนของผงแหม่มจะเอาไปแปะใส่ตรงส่วนที่มีผมขาวออกมาเยอะๆนะคะ ใครที่ย้อมไม่ค่อยติดตรงไหนก็เอาส่วนผงของครามเนี่ยค่ะไปแปะได้เลยนะคะ คุมผมนะคะ คุมผมให้ปิดให้หมดเลยนะคะ ทิ้งไว้ สอง ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะคะ ตรงส่วนนี้ที่ครามเหลือแหม่มก็เลยเอามาผสมกันนะคะ ก็ไปกดน้ำร้อนมาเพิ่ม สีเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนักนะคะ เพราะว่าผงคราม เอ่อ นิดเดียว แต่ว่าจะทิ้งก็เสียดาย ก็เอามาเก็บไว้ได้ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้นะคะ พักไว้ให้เขาเย็นแล้วค่อยเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ สีที่ได้ก็ออกประกายส้มๆแดงๆ เห็นไหมว่าว่าข้างนอกอะมีความแดงมากขึ้นนะคะ มีความแดงมากขึ้น มีประกายส้มของเฮนน่านะคะ ฝางก็จะให้สีแดง ก็จะได้สองสีเลย ส้มๆแดงๆ เพราะว่าสีพื้นฐานของแหม่มคือสีส้มนะคะ เพราะว่าแหม่มใช้เฮนน่าเป็นประจำแล้วพบกันใหม่นะคะ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดเป็นกำลังใจ มีอะไรมาเล่าให้แหม่มฟังด้วยนะคะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสีธรรมชาติเหล่านี้นะคะ ฝางเฮนน่าครามนะคะแหม่มจะลงรายละเอียดไว้ที่ข้างล่างของคลิปและคอมเมนต์แรกใน YouTube และ Facebook นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ดุกดิกดุกดิก สุดยอดเลย ชิวจะไปไหนเหรอ ชิวจะไปเที่ยวไหนเหรอคะ อืม เคลิบเคลิ้มเลย